สมมุติว่าเราแสดงออกชัดเจนแล้วว่า เราชอบเขา เราสบตาเขาไปเดทกันทำให้เขารู้มีการทักทายหาเขา แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่มีการขยับเข้ามา ไม่ต้องไปไล่ล่า ปล่อยให้เขาไป ถ้าเขาไม่สนใจคือเขาไม่สนใจนะ เราต้องฝึก feminine จงท่องไว้ว่า ฉันชอบแสงตัวเองที่มันอยู่ในกระจก <laughs> ที่มันตกกระทบหน้าแก แดดกระทบหน้าแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนมาอาบแดดในห้องนอนของตัวเองเลยคืออัดเทปอยู่อัดคลิปอยู่ก็เหมือนมาอาบแดด อาบแดดระหว่างอัดคลิปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน พี่เอ๋ช่วงนี้ ก็ทำคลิปรัวๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะกลับมารัวๆด้วยประกอบกับช่วงหยุดยาวด้วยเนาะ เราก็ทำคลิปรัวๆเลยที่ผ่านมา เมื่อปีที่แล้วเป็นการตื่นรู้ของฉันมากมาก มันอาจจะด้วยความที่เราอะ into เรื่องจิตวิทยา ภาษาวิทยา into เรื่องการ manifest มากๆ แล้วก็ into เรื่องจิตใต้สำนึกว่า เอ้ยทำไมมันถึงมีผลกับชีวิตของเรามากๆ มันก็เลยทำให้เราไปศึกษาแม่งศึกษาทุกเรื่อง ศึกษาทุกที่ โรงเรียนด้วย โรงเรียนเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกระบวนการต่างๆ เพราะเหมือนที่พี่บอกในคลิปก่อนๆว่า พี่ใช้คำพูดกับตัวเองว่าไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้ มันจะต้องมีบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้น ฉันไม่รู้ว่าคืออะไร แต่พอเวลาที่เราเจอคอร์สอะไรอะ แล้วฉันก็จะไปโรงเรียน แล้วแล้วจริงๆนะ ฉันรู้สึกว่า ฉันรู้สึกแบบนี้ มันมีคอร์สหลายคอร์สมากที่เป็นทั้งคอร์สของครูคนไทยและครูต่างชาติ สอนเกี่ยวกับการการตื่นรู้ต่างๆ แต่ว่าโดยส่วนของพี่อะ พี่จะชอบเรียนรู้กับครูต่างชาตินะคะ มีครูไทยไม่กี่คน จริงๆแล้วมีครูไทยแค่สองคนที่เราเรียนด้วยนะคะ ครูคนไทยแค่สองคนที่เราลงเรียนด้วย ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ ช่วงแรกๆเลยที่ที่ ช่วงแรกๆเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบหกอ่ะก็มีเรื่องเรียนเรื่องจิตใต้สำนึก แล้วก็มา ช่วงช่วงหลังๆมาก็จะมีเรียนกับโทนี่โรบิน มีเรียนไปโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนคอร์สออนไลน์ทั้งหมดเลย กับครูต่างชาติอะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะได้เข้าถึง เพราะว่าบางอย่างเรา อย่างแล้วก็เอามา adapt ใช้กับความรู้ของคนไทยคือ วิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานบวกกับวิชาของต่างชาติเข้ากันแล้วเราตื่นรู้เลยทุกคน แล้วพอมันมาเจอเรื่องของ self concept มาเจออะไรเราก็อ่านหนังสืออะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย มันทำให้เรา เอามาฝึกกับตัวเอง พอเราเอามาฝึกกับตัวเองอ่ะ มันตื่นรู้ มันรู้เลยว่าเราจะต้องไปยังไง แล้วพี่จะบอกว่าอย่างคอร์สออนไลน์ของพี่นะ เหมือนแบบ อย่างถ้าติดตามพี่มาสักพักหนึ่งเหมือนพี่จะเริ่มค่อยๆขายตั้งแต่ขาย EBOOK ใช่ไหมขาย self concept จนกระทั่งพอมาตอนที่พี่เริ่มทำ healing ได้สักพักหนึ่งพี่เริ่มมานั่งตกตะกอนได้ว่า เฮ้ยจริงๆแม่งเราเราเดินทางตาม intuition ของเราที่เขาบอกว่าปัญญาภายในของเราว่าเขาบอกว่าเราควรจะปล่อยอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามเพราะพอมาตกตะกอนแล้วจริงๆอ่ะตอนที่ทำ self healing อ่ะมันคือ phase ที่หนึ่งคือเราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังจะทำอะไร เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในในชีวิตเราคืออะไรมันคือ phase ที่หนึ่งก็คือ EBOOK นั่นแหละ phase ที่สองคือการกลับมา connect กับตัวเองว่ากลับมาสำรวจตัวเองว่าเราคือใครเรามีความคิดความเชื่อยังไงนี่คือ phase ที่สอง phase ที่สามคือเห็นความเชื่อแล้วกลับมา healing มันนี่คือ phase ที่สาม phase ที่สี่คือการเชื่อมต่อกับตัวเองคือ spiritual awaken การกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง นี่คืออแล้วก็สุดท้ายมันก็คือการฝึกเรื่องการ manifest แบบมั่นคงแบบถาวร แบบอัตโนมัติมันคืออะไร manifest ทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก อันนี้คือ ห้า เฟสที่มันอยู่ใน unlimited course นะคะ ที่พี่เปิดสอนอยู่แล้วก็มันจะมีแถมก็คือเป็น feminine awaken นะคะเป็นเป็นการตื่นรู้เรื่องของ feminine energy ซึ่ง รายละเอียดทั้งหมดอยู่ข้างล่างนะคะ พร้อมช่องทางการติดต่อก็สามารถเช็คได้ คือพี่เอ๋อะตั้งใจแบบนี้แหละว่า งั้นปีนี้เราจะเราจะ มาโฟกัสเรื่อง spiritual awaken จริง ๆ แล้ว spiritual awakening จริง ๆ แล้ว แล้วก็จะ เป็น ไกด์ให้กับทุกคนด้วยการทำคอร์สนี่แหละ ใครอยากตื่นรู้เหมือนกัน ใครอยากหลุดพ้นจากความทุกข์ ใครอยากพอแล้วชีวิตแบบเนี้ย พี่อาจจะเป็นไกด์ให้นะคะ ไม่ได้เป็น coaching ยังตั้งใจเหมือนเดิมว่าไม่ได้เป็น coaching ไม่ได้เป็นไกด์เป็นเป็น life coach เป็นไกด์เป็นไกด์ให้นะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าต้องลงเรียนคอร์สเท่านั้นถึงจะได้คอนเทนต์ที่แบบคอนเทนต์ที่แบบสามารถพัฒนาตัวเองได้ เชื่อไหมว่าพี่เอาเรียนคอร์สฟรีๆในทุกทุกๆที่ที่พี่ดูอะแล้วพี่เอามาทำนะคะสำคัญอ่ะมันไม่ได้คือการฟังหรือว่าการได้คอนเทนต์ที่มีประโยชน์สำคัญมันคือการลงมือทำเพราะเมื่อเราลงมือทำปัญญาข้างในของเรามันจะสอนเราเองว่าเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องไปยังไง เออ อันเนี้ยแค่บอกไว้นะคะ แล้วก็ วันนี้พี่เหรอว่าอยากจะพูดถึง feminine energy กับ masculine energy เพราะว่าพี่ว่ามันเป็น point สำคัญอย่างปีที่แล้วเราโฟกัสเรื่องเราพูดในเรื่องของการ healing ตัวเองในเรื่องของ เราจะเดินออกจากความสัมพันธ์ยังไง นู่นนี่นั่น แต่ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ คือหนึ่งเราต้องกลับมารู้มายอมรับเพศของเรามายอมรับ energy ของเราก่อนว่าเราควรจะมี energy อะไรในโหมดความสัมพันธ์ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ energy ถูก เราจะเจอคู่ที่ถูก อย่างสมมุติว่าเราอยากได้ความรักดีๆ เราอยากได้คนรักที่ปฏิบัติกับเราดีๆ เราอยากได้ความรักที่มันชัดเจน เราต้องชัดเจนกับตัวเองให้ได้ แล้วก็อยากได้คนปฏิบัติกับเราดีๆ เราต้องรู้ว่าถ้าเธออยากดึงดูดผู้ชายที่เป็น provider mindset เป็น masculine เป็น leader เป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษ สิ่งที่เธอต้องเป็นคือเธอต้อง drop energy ของเธอมาเป็น feminine เพราะพลังงานเดียวกันมันดึงดูดพลังงานเดียวกัน และพลังงานที่คู่กันเหมือน masculine มันจะคู่กับ feminine มันถึงจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดกันได้ ถ้าเธอเป็น masculine เขาเป็น masculine มันจะผลักกันออก อันนี้คือเรื่องที่เธอต้องรู้เนาะต้องอันนี้คือเรื่องที่เราต้องรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเธออยากดึงดูด masculine เรา ต้องปรับตัวเองให้มาอยู่ในโหมดของ feminine ซึ่ง คอนเทนต์ของประมาณปีเนี้ยปีนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการปรับ energy ตัวเองให้มาเป็น feminine เธอจะเห็นว่าทำไมพี่เอ๋ลุคเปลี่ยนขึ้นมามาก แล้วก็ดู energy ผู้หญิงออกมามาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเปลี่ยนจาก inner ข้างในของเราให้เราเป็นผู้หญิงมากขึ้น เออ มันมันค่อยๆ เปลี่ยนเองทุกคน แล้วก็สิ่งที่สังเกตว่าตัวเองเปลี่ยน มันคือการ connect กับตัวเองด้วยนะ แล้วก็การออกไปให้เวลาตัวเองใช้ชีวิตตัวเองให้สนุกอ่ะ มันช่วย มันช่วยได้มากเลย อธิบายไม่ได้ว่ามันช่วยได้ยังไง แต่เรารู้สึกว่า energy มันเปลี่ยน และข้อที่หนึ่งนั่นแหะถ้าเธออยากดึงดูดผู้ชายที่เป็น masculine อ่ะ เธอต้องดึง feminine เธอขึ้น แล้วก็ drop masculine เธอลง นะคะข้อที่สองคือ วิธีการที่เธอจะเธอต้องกล้าที่จะแสดงให้เขาเห็นด้วย เขาเรียกว่าอะไร ต้องต้องเปิด เขาเรียกว่าต้องเปิดประตูให้เขาอะต้องต้องต้องแง้มประตูให้เขาไม่ใช่เปิดขานะเปิดประตูเปิดประตูหัวใจคือเวลาที่เธอเจอผู้ชายที่เธอชอบรู้สึกชอบอะ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่บล็อกเราไว้คือความกลัวข้างในนะฉันเป็นนะคะฉันไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเราจะมีความคิดอยู่ว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาเพื่อหวังอะไรจากเราหรือเปล่าเราต้องวางการ์ดลง เราต้องวางการ์ดลงแล้วเราต้องกล้าเปิดเผยความรู้สึกเราให้เขารู้ แบบไม่กระตุกกระตากแบบสตรีมันจะมีวิธีการคือใช้ body language สบตาเขาหรือ แตะเขาเบาๆก็ได้มันเป็นการ open น่ะมันเป็นการบอกสัญญาณให้เขารู้ว่า เมื่อเขาเข้ามาแล้วเมื่อเราสนใจเขาเช่นกันผู้ชายบางคนมันไม่รู้ว่าเราสนใจเขาหรือสมมติว่าเขามาสมมติว่าแกไปเดทกับคนคนนี้เจอกันครั้งแรกเนี้ยคุยคุยกันอยู่แล้วแล้วมัน เรารู้สึกว่าเราชอบเขาอะ แกจะสามารถสบตาเขาก็ได้สบตายิ้ม หรือจะแตะเขาเบาๆอะไรเงี้ยสัมผัสเขาเพื่อให้เป็นสัญญาณบอกเขาว่า ฉัน ก็ ชอบคุณเหมือนกันข้อที่สามนะเขาบอกว่า เมื่อเราแสดงออกแบบนั้นแต่จงแสดงออกในเวที่ เป็น feminine ไม่บุกเขาจนเกินไปไม่รุกเขาจนเกินไปจงปล่อยให้เขา ทำหน้าที่ของเขาคือไล่ล่าเพราะจำไว้อย่างนี้เมื่อเธอไล่ล่าตั้งแต่ต้นเธอจะไล่ล่าตลอด นั่นจะเป็นพลังงานที่เธอใช้กับความสัมพันธ์ของเธอปล่อยให้เขานำเกมอนุญาตให้เขานำเกม ไม่เป็นไรเลยถ้า สมมุติว่าเราแสดงออกชัดเจนแล้วว่า เราชอบเขาเราสบตาเขาไปเดทกันทำให้เขารู้มีการทักทายหาเขาแต่สุดท้ายแล้วเขาไม่มีการขยับเข้ามา ไม่ต้องไปไล่ล่า ปล่อยให้เขาไปถ้าเขาไม่สนใจคือเขาไม่สนใจนะ เราต้องฝึก feminine จงท่องไว้ว่าฉันอยากได้ผู้ชายที่เป็น masculine ฉันอยากได้ผู้ชายที่เป็น masculine เพราะฉะนั้นเธอต้อง หยุด energy นั้น energy ไล่ล่าเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอไล่ล่า เธอจะไม่ได้ masculine โฟกัส ว่าอยากได้อะไร สำคัญมากโฟกัสว่าอยากได้อะไรเอ่อข้อที่สี่คือหยุดพยายามหยุดพยายามที่จะ ทำให้ใครสนใจเราหรือชอบเราไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไปโน้มน้าวให้ใครชอบเราหรือรู้สึกว่า เขาเราดีพอที่จะเป็นคนรักของเขาไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องแบบไปพิสูจน์หรือว่ามันจะมีความคิดที่แบบฉันจะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นฉันจะต้องทำให้เขาเห็นฉันจะต้องรักเขามากๆให้เขาเห็นว่าฉันดีที่สุดเป็นคนที่คู่ควร no ปล่อยเธอไม่จำเป็นต้องไปไปโน้มน้าวให้เขาว่าให้เขารู้สึกว่าเธอคือเธอคือของขวัญเธอคือของล้ำค่าโนค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นหยุดที่จะทำให้ใครชอบเรา จงจำไว้ว่า ถ้าเขาไม่ชอบเราไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องทำให้เขาที่จะไป convince เขาให้หันมาชอบเราขึ้นมาไม่ใช่ ข้อที่ห้า เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะเขา เราไม่จำเป็นต้อง ไปพิสูจน์เพื่อให้เขารู้ว่าเราเจ๋งพอเราดีพอเราเก่งพอสำหรับความรักของเขาคู่ควรกับเขาเคยเห็นไหมเวลาที่แบบแกเห็นผู้ชายที่เขาเป็น masculine ใช่ปะแล้วเป็นผู้ชาย high value ใช่ปะแล้วเขาก็เป็นนักธุรกิจใช่ปะและแกอยากจะพิสูจน์แล้วเขาก็ยังแบบไม่สนใจแกสมมติว่าแกแกรู้จักเขาแล้วแกอยากได้เขาแต่ว่าเขาไม่สนใจแกแกพยายามฉายแสงให้กับตัวเองด้วยการแบบไปพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราเก่งเราเป็นผู้หญิงแบบเป็น working woman เราแบบ เลิศเลอ perfect อะไรอย่างนั้นอะ แกไม่จำเป็นต้องไปเป็นพิสูจน์อะไรแบบนั้น ไม่จำเป็นแกแค่เป็นตัวของแกเองอะเป็นตัวของแกเองเพราะว่า สิ่งที่จะทำให้ผู้ชาย high value สนใจไม่ใช่ว่าแกประสบความสำเร็จสักแค่ไหนแกมีเงินสักแค่ไหนหรือแก เอ่อเก่งสักแค่ไหนแต่มันอยู่ที่แกส่ง energy อะไรให้เขา แกเป็นคนมี energy แบบไหนเขามีความสุขเวลาที่เขาอยู่ใกล้เราไหมเราอ่อนโยนไหมเราสุภาพไหมเรามีหัวใจที่อบอุ่นไหมเราเป็นคนที่มีความรักมีความสุภาพอ่อนโยนกับผู้คนกับ วิธีปฏิบัติของเรากับ energy ของเรานั่นคือสิ่งที่สำคัญ แน่นอนคือผู้ชายพวกนี้เขาก็จะอยากรู้แหละ มันจะมีบางคนเถียงฉัน ไม่ใช่ไม่จริงหรอกผู้ชายที่เป็น high value บางคนก็อยากรู้ว่าเราทำหน้าที่อะไรเราทำงานทำการอะไรแน่นอนเขาอยากรู้แต่ถามว่ามันสำคัญขนาดที่เขาจะเลือกเราไหม เธอนึกภาพนะถ้าเธอเป็นผู้หญิงเก่งมากๆแล้วเธอเป็น masculine แล้วเธอเป็นคนที่แบบออกคำสั่งแล้วเธอเป็นคนที่แบบไม่รู้ไม่มีความรักไม่มีความห่วงใยไม่มีความ caring energy ของเธอมันเป็น energy ที่แบบ fighting mode อะ เธอคิดว่าอยู่กับเขาอะมันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนมันเขาเขาจะเขาต้องต่อสู้กับชีวิตในที่ทำงานเขาแล้วเขากลับมาบ้านเขาต้องมาต่อสู้กับแกต่อ มันจะเป็นแบบไหนวะ มันมันก็ไม่ได้ถูกปะมันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาให้ความสำคัญอะมันก็เลยไม่ใช่หน้าที่การงานหรือว่าความสำเร็จของแกแต่มันคือ energy ที่แกส่งมอบให้เขาข้อที่หกคือเป็น best version ของตัวเองให้ได้ ชอบชีวิตตัวเองรักตัวเองอ่า respect ตัวเองมี self esteem คือกลับมา work กับ inner ของตัวเองอะ inner ความรู้สึกที่เรามีกับตัวเองเรามีความคิดความเชื่อทัศนคติแบบไหนรักษาพลังงานบวกในตัวเองให้ไว้เพราะจงจำคำหนึ่งไว้ว่าผู้ชายที่ high value เขาก็อยากได้ผู้หญิง high value ผู้ชายที่มีความเป็น masculine เขาก็อยากได้ผู้หญิงที่มีความ เป็น feminine รักตัวเองแล้วก็โฟกัสที่การพัฒนาการเติบโตข้างในของตัวเองมันจะทำให้เขาสนใจเธอมากขึ้นและข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดจงอย่าพยายามเป็นใครสักคนที่แกไม่ได้เป็นสำคัญมากๆเวลาที่เราอยากได้เขาอะบางทีเราจะเป็นเหมือนเป็นอะไรก็ได้ที่เขาที่เขาต้องการ แต่ถ้ามันฝืนความเป็นตัวเราอะ จงเลือกตัวเองก่อน เป็นตัวเรานี่แหละที่สำคัญที่สุด connect กับตัวเองให้ได้ทั้งหมดทั้งปวงพี่ว่า การที่เราจะ drop หรือว่าการที่เราจะกลับมา work กับตัวเองได้ มันคือการกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง แบบแบบเชื่อมต่อเลยอะแบบรู้ว่าเราเป็นใคร แบบรู้ว่าเราต้องการอะไร เราคิดอะไร เรารู้สึกอะไร แล้วเรา express เราส่ง energy นั้นออกให้โลก แล้วกลับมาเป็นคนที่ positive ให้ได้ กลับมาเป็นคนที่มี mindset บวกกับทุกเรื่องให้ได้ คนคิดบวก จะคิดบวกโดยธรรมชาติ จะไม่มีการฝืน ทุกเรื่องในชีวิตของคนคิดบวก จะมีแต่เรื่องดีๆ เพราะฉะนั้นการฝึกของมันนะไม่ใช่ทุกคนเกิดมาแล้วคิดบวก แต่การฝึกของมันคือ จงพยายามมองเห็นเรื่องดีๆ ในทุกๆสถานการณ์และในทุกๆผู้คน มีเมตตากับตัวเองได้ ก็ต้องมีเมตตากับคนอื่นได้ ปฏิบัติกับตัวเองดีได้ ก็ปฏิบัติกับผู้อื่นดีได้ เมื่อเธอมี energy แบบนี้ เธอเชื่อไหมว่ามันจะเป็น energy ของคนที่มีความรักความเมตตา พลังงานความรักความเมตตาจะดึงดูดผู้ชายที่มี energy คล้ายๆเราขึ้นมา คล้ายๆเรามา นั่นแหละ masculine energy เพราะฉะนั้นพี่ว่าจริงๆแล้วอะ feminine energy มันคือการที่เรากลับมา connect กับตัวเอง กลับมา connect กับตัวเอง แล้วยอมรับตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น รู้ว่าตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิง ฉันอยู่ใน feminine energy ฉันอยู่ใน feminine mode ที่พี่ไปอ่านเจอมันมันมากกว่านี้ มันมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าพี่คิดว่าอันเนี้ยเจ็ดข้อเนี้ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนกับเรา ลองเอาไปใช้ดูนะคะ พี่ก็แค่มันเป็นแว่นตาที่พี่มองโลกเนาะ เหมือนกับที่พี่ย้ำในทุกๆคลิปว่าทุกอย่างที่พี่เล่ามันคือแว่นตาที่พี่มองโลก มันคือสิ่งที่พี่เอามาใช้แล้วมันเกิดผลกับพี่ เพราะฉะนั้นเราทุกคนจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันตามแว่นตาที่เราใช้มองโลกที่แตกต่างกัน และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา มันก็จะประสบการณ์แตกต่างกันเช่นกัน เพราะฉะนั้นลองเอาเจ็ดข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ